ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็มากับเสียงฟ้าร้องเลยนะคะ นี่ฝนตกนะคะ พายุเข้านะคะ ก็ดูจากข่าวก็เข้าวันที่ 8 ถึงวันที่ 1 เลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่ได้เมตตาน้องใหม่นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ สะพานบุญด้วยนะคะ สะพานบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาให้น้องใหม่ได้ทานสับปะรดนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณไลนะคะ ข้างหน้าเนี่ยนะคะ ข้างหน้าน้องใหม่ค่ะ ก็ไม่สามารถเปิดไลฟ์ได้เลยนะคะ ถ้าฝนตกอย่างนี้นะคะ น้องใหม่ก็มีแค่ตัวบ้านนะคะ ยังไม่มีฉาบต่อเลยนะคะ ก็อยากได้ให้น้องอยู่นะคะ ก็ขอฝากแม่ๆด้วยนะคะ นี่น้องใหม่ก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เพราะเมื่อวานก็ออกไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดตกเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ก็โปรยปลายลงมานะคะ ก็เหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้น้องใหม่ไม่ได้ทานผลไม้อีกแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ เมื่อวานได้ทาน4ตะกร้านะคะ เมื่อวานก่อนนู่นก็ได้ทาน4ตะกร้านะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ ผลไม้ก็คือ กล้วยก็คืองอมแล้วนะคะ แปลงหญ้าที่ว่าจะซื้อให้น้องใหม่นะคะ น้องควานก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวรอพ่อควานพาไปตัดอีก แม่ควานไปตัดอีก เดี๋ยวน้องควานจะไปถ่ายให้ดูด้วยนะคะ ขอฝากติดตามช่องเล็กๆของน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็คงจะเปิดไลฟ์ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดเมื่อไหร่ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามาอย่างนี้ก็คือจะมาเรื่อยๆนะคะ ท้องฟ้าก็คือมืดครึ้มตลอดเลยนะคะ ขอฝากแม่ๆพี่ๆเมตตาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือฟ้าร้องหนักมากน้องควานก็ต้องขอปิดกล้องก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ